มีวันหนึ่งก็เห็นในรายการนี่ค่ะก็เลยโทรสั่งค่ะเพราะว่าหนึ่งมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของพี่เชียร์
ครับ ครับ
อืมอืม
สองตัวนี้เนี่ยมีอย.และสามเนี่ยคือหมิวไม่เคยทานยาลดความอ้วน
อืม
อืม
ใช่และตัวนี้มันเป็นแบบนวัตกรรมใหม่เป็นผงทานง่ายมาก
อืม
คือสะดวกและที่สำคัญเนี่ยคือต้องบอกกันว่ากลัวกลัวยาลดความอ้วนตัวอื่น
ทุกคนตอนนี้บางคนจะ
เออ
ใครๆก็กลัว
กลัวยาลดความอ้วน
ใช่
ใช่
เชียร์เองก็กลัว
เชียร์เองก็กลัว
ไม่
ค่ะ
และเชียร์ก็เคย
ผมเคยเห็นผู้หญิงหลายคนทานแล้วแบบเบลอ
ล้มเหลวด้วยนะ อ่า
ใช่ค่ะ
พูดเรื่องคุยด้วยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เรารู้ว่าโอเค
ใช่
อืม
ล่ะกระทรวงสาธารณสุขก็ประกาศเสมอว่ายาลดความอ้วนเป็นสิ่งที่อันตราย
ใช่ใช่
ถูก
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเป็นสิ่งที่พวกเรารู้กันมาครับเพราะฉะนั้นคนจะกลัวเริ่มกลัวยาลดความอ้วนแต่ไอตัวเนี้ย
ใช่ อืม
ขอบอกว่าเชียร์มันคิดทุกสิ่งทุกอย่างให้แบบเป็นขนมและไม่ใช่ยา
ใช่
เออ
ค่ะ
แล้วก็ใส่วิตามินไปตัวเองกิน
ค่ะ
เออ
ไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
คือหนึ่งกินแล้วรู้สึกคือแน่ๆน้ำน้ำหนักมันจะต้องลงแล้วก็ตัวเบาขึ้น
อืม
อืม
กี่โลคะ
ประมาณ แต่ก่อนหมิวห้าสิบห้าค่ะ
อ่าอ่า
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ
พอพอทานแล้วเหลือสี่สิบหก
เก้าโล
ฮะ
เนี่ย
ใช่
ภายในระยะเวลา
เลยอยาก
ทุกวันนี้ก็ยังสี่สิบหกประมาณแค่เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนไม่ไม่ถึงเลยค่ะ
อุ้ย
กี่กล่องตัว
ถือว่าเร็วมากนะ
หมิวซื้อมา ตอนที่โทรซื้อซื้อมาไว้หกกล่องเขามีโปรโมชั่น
ใช่
ครับ
<laughs> ก็ซื้อมาไว้หกกล่องแต่ว่าก็ยังทานไม่ไม่หมดนะคะประมาณแค่เดือนกว่าๆเองลดไปเกือบ
อืม อืม
เนี่ยคือมันมีความภูมิใจที่แบบ
เก้าโลค่ะ
อืม
เรารู้สึกดีใจนะที่มันไม่ใช่แค่เราแบบจะมาพูดคนเดียวเออเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมีคนที่แบบทำให้เรา
อืม ครับ
น้อง
ดีใจ S นะคะชาเม่ Sye S ของเรานะคะตอนนี้นอกจากทำให้รูปร่างสวย perfect แล้วนี่มีน้องใหม่ด้วยค่ะน้องมาช่วยด้วยนะคะวีคอนั่นเองทานคู่กันแจ่มมากๆเลยค่ะอย่าลืมติดต่อแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้กับตัวแทนชาเม่แล้วก็ชาเม่ไทยแลนด์นะคะ
สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ โทรเลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท
ไซเอสทูยู ดอทคอม